สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเล่น challenge โหมด Mix and Match นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง หมีลุงกองแรกนะครับ ให้กระโดด2จังหวะแบบไว หลังจากนั้นหมีลุงกองที่เหลือเนี่ยให้กระโดด2จังหวะแบบช้านะครับ หมีลุง3ตัวนะครับ ให้กระโดด1จังหวะ skill จบนะครับ ให้กระโดด1จังหวะขึ้นแท่น ให้เก็บแค่ตัวใหญ่นะครับ หลบลูกไฟแล้วก็ลงข้างล่างไปทางดาวนะ ตรงนี้ให้ขึ้นข้างบนนะครับ เยลลี่2กองแรกนะครับ ให้กระโดด2จังหวะ กองสุดท้ายเนี่ยให้กระโดดแค่1จังหวะ ระหว่างที่ใช้ skill นะครับ ให้กระโดด2จังหวะเรื่อยๆด้วยนะครับ ปล่อยตกให้โดนหมีลุงแล้วค่อยกระโดด1จังหวะนะครับ ปล่อยตกให้โดนหมีลุงอันที่1แล้วค่อยกระโดด1จังหวะพอโดนหมีลุงอันที่3ให้กระโดดอีก1จังหวะนะครับ ให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ skill นะครับพยายามกระโดดเก็บหมีลุงด้วย กระโดด1จังหวะเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ skill นะครับให้กระโดด2จังหวะเรื่อยๆด้วยนะครับ ทุกๆหมีลุงนะครับให้กระโดด1จังหวะ เก็บหมีใหญ่แถวแรกแล้วนะครับให้กระโดด1จังหวะ ให้กระโดด1จังหวะด้วยนะครับ พอถึงแนวเยลลี่ของแต่ละกองแล้วนะครับให้กระโดด2นิ้ว เหมือนเดิมครับให้หลบลูกไฟแล้วลงข้างล่างไปทางดาวนะครับ อันนี้ก็ขึ้นทางข้างบนนะครับ skill จบไม่ต้องกระโดดนะครับให้วิ่งปกติได้เลย ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเข้ากองเหรียญทุกกองเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับแล้วค่อยกระโดดหนึ่งจังหวะตรงนี้จะมีเหลืองมีขวดเลือดเล็กนะครับแล้วก็มีหมีเน่านะครับ ให้วิ่งเข้ากองเยลลี่ก่อนนะครับแล้วค่อยกระโดดหนึ่งจังหวะเก็บขวดเลือด กดปุ่มกระโดดค้างไว้นะครับแล้วกระโดด2จังหวะ ให้กระโดดเข้ากองเยลลี่เป็นตัว V นะครับหลังจากนั้นก็ให้กระโดดเป็นตัว V ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับให้กระโดดเข้ากองเยลลี่เป็นตัว V นะครับหลังจากนั้นก็กระโดดเป็นตัว V ไปเรื่อยๆ ให้กระโดด2จังหวะแบบย้อยนะครับ ให้กระโดดตามแนวหมีลุงด้วยนะครับ skill จบให้กระโดด2จังหวะเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้กระโดด1จังหวะเรื่อยๆนะครับ เลื่อนเหลือ1ไป0นะครับ กระโดดยื้อ2จังหวะ